สำหรับข้อนี้นะครับ เราจะรับค่ามาเป็นเซนติเมตร แล้วแปลงให้เป็นฟุตกับนิ้วนะครับ ฟุตก็คือเซนติเมตรหารด้วย 30.48 นะ นิ้วคือเซนติเมตรหารด้วย 2.54 ที่อันดับแรกล่ะ รับค่าเซนติเมตรมาก่อนนะครับ ก็ผมให้ตัวแปรชื่อ cm ก็แล้วกัน เท่ากับ input ใส่จำนวนเซนติเมตรครับทีนี้ตัว cm เนี่ยมันเป็นข้อความอยู่นะครับ เพราะงั้นเราต้องแปลงให้เป็นเราจะให้เป็นตัวเลขทศนิยมนะโอเค ตอนนี้ cm เป็นตัวเลขทศนิยมแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาคำนวณฟุตเท่ากับ cm หารด้วย 30.48 ทีนี้นิ้วนี่ inch ยังไงอย่างนี้มั้ง เท่ากับ cm หารด้วย 2.54 เราได้ฟุตกับนิ้วมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะแสดงผลนะครับ ปริ้นว่าค่าเป็นฟุตคือเราใส่คอมมาเป็นตัวแปรฟุตนะครับ แล้วก็ปริ้นว่าค่าเป็นนิ้วคือแล้วก็ตัวแปร inch นะฮะ inch โอเค เรามาลองรันกันดูนะครับ โทน F5 นะเลือก Python Developer นะ ถ้ามันขึ้นมาให้เลือก ใส่จำนวนเซนติเมตรสมมุติว่าเป็นเท่าไหร่ดี 50 เซนติเมตร หน่วยเป็นฟุตก็คือ 1.64 หน่วยเป็นนิ้วก็คือ 19.68 อย่างถ้าเราใน 1 ไม้บรรทัดเนี่ย 1 ฟุตเนี่ยมี 30 เซนใช่ไหมครับมี 12 นิ้วมี 30 เซนใช่เพราะถ้าเราใส่ 30 เซนเราก็จะได้ประมาณ 1 ฟุต แล้วก็ประมาณ 11 หรือ 12 นิ้วประมาณนั้นนะครับ โอเคสำหรับข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ